ลาเล่นปั๊บ
สวัสดีค่ะ วันนี้น้องอ้อยหอยใหญ่ใส่ครกมื้อนี้น้องอ้อยจะเดินสายออกไปข้างนอกเนาะค่ะเนาะช่วงนี้ก็ตอนนี้ก็จะเป็นเวลาประมาณบ่ายสองกับลูกค้าก็จะซ่าๆจักหน่อย พอดีลุงเด่น อ่าเอิ้นไปกิน อาหาร โปรดอีกแล้วค่ะพี่น้องคะก็เลยว่าเดี๋ยวจะเดินทางไปพุ่นแต่ว่าน้องอ้อยก็มีของฝากของลุงเด่นด้วยค่ะเด้อว่าจะเอาไปฝากลุงเด่นตั้งแต่หลายเที่ยละค่ะ แต่ว่าบ่มีโอกาสที่ว่าจะได้ออกไปก็เลยนี่ นี่เขาเอิ้นอีหยังกะนอผักดอง เครื่องเคียงกินกับลาบค่ะพี่น้องคะนี่น้องอ้อยซื้อมาจากเพื่อนน้องอ้อยก็เอาไปขวดหนึ่งที่จริงสั่งได้สองสั่งสามขวดแล้วล่ะ แต่มันได้มาสองขวด ของเขาขายดีค่ะ นี่อ้ายเพิ่นเฮ็ดหมูหันวัวหันอยู่อำเภอเวียงชัยเนาะค่ะเนาะแกก็ทำขายอยู่คือกัน แต่ตอนนี้ของมันขาดเนาะก็ได้มาแค่นี้สองขวดน้องอ้อยไปขวดหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเอาไปกินดูว่ามันจะอร่อยไหมเนาะค่ะเนาะแล้วก็ กับเมนู อีกแล้วนี่ เมนูของน้องอ้อย ไปสมทบกับลุงเด่นค่ะ หนังควายจีค่ะพี่น้องค่ะ ฮ้อนๆนี่สิกินหนังควายจีอ่ะเดี๋ยวเราเดินทางกันเลยจ้า เดี๋ยวได้ไปเก็บบักนาวยายท่านพร้อม มาแล้วค่ะพี่น้องคะตอนนี้ก็มาถึงสวนลุงเด่นแล้วนะคะ โอ้มาเห็นนั่นของของลุงเด่นตกใจค่ะพี่น้องค่ะ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวน้องอ้อยจะพาไปเบิ่งเด้อจ้า แล้ว เอ้ยเห็นอย่างนะคะ
เอาสวัสดีจ้าน้องอ้อย
สวัสดีค่ะลุงเด่นสวัสดีค่ะยายทัน
สวัสดีเอฟ ซีน้องอ้อยทุกคนครับ
จ้า สวัสดีจ้า
โอ้มาเป็นเมียขั้วอีกแล้วนะ
ไม่เอาเสือมาเหรอ
ฮะ
ไม่เอาเสือมาเหรอ
เอาเสือ
วันนี้จะฉายหนังกลางแปลง
อ๋อ
เสือเอาสาดเอาสาด
ไปไปเห็นเห็นแวบๆแล้วเห็นแวบๆแล้วอยากเห็นอยากเห็น
วันนี้จะฉายหนังน้องอ้อยก็ตอนเย็นนี่ก็ จะมีงาน meeting นิดหน่อย
อ๋
แล้วก็ดูหนังเอาหนังมาฉาย
อจะใช้หนัง ห่วย
ไปดูหน่อยไหม
ไปไปไป
มาดูหน่อยมาดูโรงหนัง
หนังเรื่องหยังเนาะหนังหนังผีปอบบ่เนาะ
มาดูโรงหนังโรงหนังโรงเรียนนี่
โอ้โห
มาตามมาดูเอาอะไรมาให้น่ะ
<laughs> นี่มีของฝากค่ะมีของฝาก
อืม
อืมของฝากจากเวียงชัย
ปัดโท พริกมะแขวน
เพื่อน ค่ะ
ลูกคา บักลิ้นฟ้าดองน้ำปลา
อืม
มาถูกจังหวะมากเลยกินวันนี้สุดยอดสุดยอดแล้วนี่อะไรอีกอ่ะ
จังหวะนี่แหละ อ๋อโอ้ย
โอ้
สิบ่ได้ห่อเมียซะตีเอา
ฮะ
พอดีเลย
<laughs> ไปไปสิ
อันนี้ อันนี้พร้อม
พอดีพอดีพอดี
อ๋อพอดีใช่ไหม
อันนี้พร้อมกิน
นี่ นี่เวลาทำเสร็จมันจะเป็นอย่างนี้อันนี้เป็นหนัง
เออ
อ่า
วัวนี่เนาะ
ค่ะ
หนังควายคือกันละ
อืมหนังควาย
อืม
เออหนังควาย
ควายละอ่อน
อืมโอ้ยหอมหอมหอมอะไรเนี่ย
น้องอ้อยมาดูหนังเลย มามามาโอ้ยสเต็กสเต็กไฟไหม้แล้วสเต็กเร็วๆลืม
หอมแล้วหอมแล้ว โอ้ <laughs>
นี่ทำสเต็ก
อือหือ
ชวนชวนน้องอ้อยมากินลาบทำสเต็กเห็นไหม
โอ้ได้จังหวะได้จังหวะ นะคะ ติโทปฏิโทโทโท
ทำลาบสเต็ก อืม
ได้จังหวะ
นู่น
เบื่อนะคะ
ไปดูหนังก่อนไหม
อืมไปไปใช้หนังใช้หนัง
เอาให้ก็ให้หมดเลยอันนั้นเนี่ยถือว่าทำไมเนี่ย
อ้าวอันนี้ อันนี้
เอามาขายเลยมาให้เนี่ย
แม่ว่าให้เอามาฝากแกทัน
อืมจะ
ไม่ได้ฝากลุงเด่น
ลองชิมดูลูกหนึ่ง
ได้ได้ได้ ลองท้องลองท้องเห็นว่าไม่ได้กินข้าวเที่ยง
ลองท้องก่อน น้องอ้อยมาดูนี่โรงหนังอ้าวยาย
อ๋อมาเบิ้งมาเบิ้งค่ะพี่น้องคะ
น้องอ้อยทำซาลาเปาขายด้วยเหรอ
ค่ะทำขาย แค่แกะแพ็คแล้วก็นึ่ง
อืม
ถอดแมสกัน
นี่นี่น้อยมาดู
อ๋อ บรรยากาศดี
ครัวลุงเด่นลาม่า
โอ้โห ปฏิโต
ครัวลุงเด่นอะไรนะ ครัวลุงเด่นซีนีเพก วันนี้เราจะฉายหนังกันครับพี่น้อง
เปิดโรงหนังรามาแล้ว
อืม
อือหือคนนะคะ
ดู หู
ทำยังไงกินนี่ลุงเด่น
ทำเหมือนที่น้องอ้อยมาให้แหละ
อ๋อ นี่พอคั่วอะไรมันมา
แต่ของผมแต่ของลุงเด่นเส้นยาวนะยาวอย่างนี้เลย
อันนี้อะไรมันนี่
หืม
นี่อะไรมัน
เนี่ย
เออ
หางมันเฉย
หางมันหางมัน
หางกัน แหมคิดลึก
มัน
คิดลึก
มันอยู่มันอยู่ส่วนนี้พอดีเนาะ
อืม อยากเห็นเขาถ้าอยากเห็นก็จะให้ดูนะ
อืม บอ
อยู่ข้างบนเนี่ย
เผื่อท่านผู้ชมไม่รู้จักนะก็เลยถาม
หนังควายครับ
ค่ะ
ก็ จะเอาเก็บไว้กินตอนฤดูหนาว อืมเดี๋ยวมีแคมปิ้งมันจะเก็บได้นานแล้วก็
อืม อ๋ อ
มีแขกไปใครมาเนี่ยเราก็จะทำอยากอยากให้ให้ยายทำเส้นยาวๆเลย ถ้าถ้าทำกินเนี่ยเขาอาจจะเส้นเล็กไง
ค่ะค่ะสั้นๆเล็กๆเหมือนเหมือน
อยากอยาก แบบของน้องอ้อยอ่ะ
ค่ะ
อ่ะเดี๋ยวนั่นแหละ
เศร้าตา
หยิบแป๊บนึงนะ
เศร้าจ้ะ
นี่
เศร้านะมันจะบ่ได้หลาย
จ้ะ
เวลาเขาทำขายเขาทำแค่นี้เห็นไหม
อยู่
อืม
เนี่ยยี่สิบบาท
ค่ะสี่
แต่ว่าของเราเนี่ยเราจะทำเส้นละวา
อืม
เคย
กินเด็ดบัดที่นี้
ฮะ
เวลากินนะ
มายากผมชอบอะไรอลังการ
อืม ในตีหัวกันครึ่งนี้ครึ่งนี้เราบัดที่นี้
คือคือเวลาจะกินเราไม่จุดกับเตาอังโลไงเราจะขนฟืนจากบน
อ๋
บนสวนลงมาเลย
อ อืม
เขามีงาน meeting เหมือนก่อกองไฟอ่ะรอบกองไฟแล้วก็เอาหนังควายโยนเข้าไปเลย
อืมจากอันใดฟืนจากอันใดหนังเนาะบัดที่นี้เนาะ
อืมดึงออกมาก็
อ่ะเดี๋ยวมาแล่งกับถาเบิ้งหนังสวนลุงเด่นเด้อค่ะเด้อจะออกมาละแบบใด
จ้ะ เดี๋ยวจะฉายหนังแล้วครับอืม
อืมโผดโพโผดโพ
อืม บักโม่บักแตง อันนี้นะน้อยอันนี้เนื้อนี่เดี๋ยวจะย่างกินนะไม่ได้เอาทิ้งกันนะ
อ๋อขูดขูดออกมาจ้ะ
ปาดเอาเลย
มันนะแดงแดงโอ้สดสดใหม่ๆเลยนี่
แล่ออกเดี๋ยว จะแล่โชว์หน่อยดิ
ฮะ
แล่แล่ปิ้งนี่แหละใส่หมักใส่เกลือก็ปิ้งเลยนี่น้อยนี่
เศร้าเศร้าเศร้าเกลือเนาะ
อืม
อือหือ
ปิ้งเลยนี่
มันมันจังหน่อยเนาะติดหนังเนาะ
นี่ อืม ทิดหนัง
ทิโต้
แกงใส่ผักขี้เหล็ก
นี่
นะคะคุณนะคะ
อืม
อีหมูดินี่
นี่
อื
ถ้าต้มก็เนื้อฟูมาเลยแหละย่างก็ได้ต้มก็ได้แล้วแต่ใครจะกินแบบไหนจะเอาไปทำเป็นแดดเดียวแล้วไปทอดก็ยังได้เลย
ม อืม ค่ะ
ครับมีมันมีเยอะเลยนะ
อ่ะ
ละมีไปกิน
แล้วหางมันเราเอาไปทำอะไรลุงเด่น
เคยเคยกินซุปหางวัวไหม
อ๋อเคยเคยเคยอืม
ก็เนี่ยซุปหางควายได้
ลองไปเนาะ จักสิว่าจังแนวใดกับแนวนั้นล่ะลุงเด่นนี่เนาะอ่า
ได้ ซุปหางวัวหรือว่า
มามามาพี่ทาง
คนทางพี่ทางพี่ทางพี่ลุงเด่น
เอาต้ม ไม่ได้เออมามามา
มันจะกลายแล้วนี่มันเจ็นอย่างนี้นี่มันสิ
เอ้ยทางพี่
เปิดแล้ว
เดี๋ยวเอานี่ไปตากแดดไปรอเลยเดี๋ยวจะ
อืม ค่ะ
เออเอาเนี่ยเป็นสเต็กเลยเอา
นั่นเด้ตากหนารถลุงเด่นนั่นผ่านอ๋อตากนี่
นี่ สเต็กเลย
คนนะ
นี่เวทีกลางมันหลงหลงเลี้ยงเลี้ยงเนี่ยเนี่ย
มาปาดท่าน้อยชิมหน่อย
อ๋อ
เอาเอาเอา
เอา
ให้ชิมก่อนนะ
เอาพักกัน
โอ้
เอาตัวนี้เลยมา
สวยสวยสวยเนี่ยสวยสวย
อ่าถ้ากินพร้อมกันนี่ละจ้า
อือหือ
เมื่อนี้สิมากัน ว่าสิมาลักเอายังก่อบักนาวอยู่มันยะท่าน มาเก็บเอาโลว่าสันติ <laughs> บอกแทนยะท่านแล้ว สุเจียแจนตามอนเก็บให้
มาเด้อมาเด้อพี่น้องมากิน
เออ
อ่า
เตา
พักพากันกินไปนี่
เอา
ยังยังก็รอน้องอ้อยเนี่ย
กำลัง
อ๋อขอบคุณค่ะ
รอ ไอ้นางเอก
อืม
อืม
พระเอกขาตั้งโดนอยู่เนี่ย
เอ้ย
อืม
บรรยากาศดีเนาะลมลม
มีเดียมไหมโอ้โหใช้ได้เลยอย่างเงี้ยอุ้ยฉ่ำ
อืมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้โอ
อุ้ย้น้ำ
เยิ้ม
น้ำจะชิมมันแล้วเนี่ย
น้ำหวานหวานเอาเอาชิมเลย
อืม
จวดอู้
อื
น้ำทะลักเลย
ม
ชิบ นะอันเลยขอชิมคำนึงนะ
ใช่เลย ประมาณนี้เลย
นี่ชิมมาด้วย ชิมชิม
อืม
ชิมข้าวคั่วหน่อยหนึ่ง
อ่า
หอมหอมค่ะพี่น้องกินเนื้อย่างนี่หอมขนาด
โอ้เกลือหิมาลัย
อืม
อืมกับพริกไทยดำยัง
หอมพริกไทยดำ
อ่าน้องอ้อย
เอา
เวลาเคี้ยวไป
จัดเลยเอาเมนูใดฮะมัน
น้ำมันออก
มันว่าใช่ดิแนวนี้ก็ยัง
มันว่าใช่ติ
เหลือไว้อยู่ถ่าอยู่เด้นี่
อ่าถ้ากินพร้อมกันจ้า
อ่า
เอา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 
อืม เนี่ย
อ่ะเอาละค่ะอันนี้คือขั้นตอนการยังนะนะเล่
อืม เจอเอิ้นซ่าก็ได้ซกเล็กก็มันก็บ่แตกต่างเพราะว่ามันเละ
สักเล็กก็ได้ ลูกลูกครึ่งเหรอ
อ่า
<laughs> เอ้ยลูกครึ่งค่ะพี่น้องคะ
ใส่เข้าไป
อันนี้สูตรอีสานเป็นมาจากนะเล่
อ่าประมาณเออใส่อีสานเพราะว่าต้องมีข้าวคั่ว
อื ม
อืม
นะคะ
จวด
สดน้ำดีให้เนาะ
จวด
ว่ามันก๋วยเตี๋ยวบาทนี่
จวดเอาแถมอีก
อืมอย่าลืมนั่นเด้ออย่าลืมขวด
อืม
นะ
เหลืองๆเด้อขวดฝา
อืม
อืม
เหลืองเด้อ
อ๋ออันไหนนี่
ฝาเหลืองไม่ต้องถ่าย
อยู่แล้วอยู่แล้ว
อันนี้
ไม่ต้องไปถ่ายไม่
อยู่แล้ว
อันนี้
ต้องถ่าย
อยู่แล้ว
ว่าต้องทายนะ <laughs> ว่าทาย
ไม่ต้อง
ขายดีแล้วขายดีแล้ว
ว่าทายเออว่าทายว่าทายว่าทาย
อ๋อแฟนคลับตัวจริงว่าต้องอย่างนะเห็นเห็น
ไม่ทาย
เห็นแค่ฝา
ฝาเหลืองเนี่ยเห็นฝาเหลืองเนี่ยรู้เลย
เออ
อืมปิดก็ได้
อ่าปิดเลย
อืม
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 หมักเข้าไป
บ่ทาย
มั่นใจ มั่นใจคุณภาพตัวเองมาก
มันเป็นยังไงเออ
มั่นใจคุณภาพตัวเองไง
เขาอ่านว่าไงก่อนนี่
อืม
ดีกว่าข้อล้มเดียนสักนี่
อย่าไปโฆษณานะเลยอย่าไปโฆษณาเอาไว้เอาไว้
อ๋อเจ็ด ยันอ๋อ ตาไล่ อ๋อ
ไว้
อืมเห็นว่าเห็นว่าตัวเตี้ย
ไม่ต้องถ่ายครับขวดละร้อยสามสิบบาทนะครับทักมาได้ที่ Facebook ส่วนตัวครัวลุงเด่นได้เลยครับ
อืม
ตัวเตี้ยตัวเตี้ย
ผมชาตินี้ยันชาติหน้า ป้าโถพี่น้อง
โอ้ยแดงให้เนาะ
ข้าวเหนียวอุ่นๆมาเนอะข้าวเหนียวอุ่นๆ
บ่ได้ใส่ข้อมเขาเด้มื้อนี้ใส่ซ้อนเด้
อืม
มื้อนี้
ป๊าดมื้อนี้กินลาบยังก็กินกับลากชู่บ่
นี่หน่อย
โทบ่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 ธรรมดา
ดูผักเลย นี่ผักเยอะแยะเลยน้องอ้อยดู
อืมค่ะ
หลังจากนั้น
สดๆทั้งนั้นเลย
อ่ะหลังจากนั้นพุ่นน่ะ
ต้นหอมผักชีโอ้ครับ
เนื้อสดผักสด
อีสาน
สีบ่เหลืองฮอดเป็นสีขาวขั่ว
อืมแต่ว่าไอ้ตัวนี้เดี๋ยวแถมตัวนี้น้อยเดี๋ยว
แดงหลายหลาย
โอ
อ่าแถมแถมแถม
้ มีท็อปปิ้งท็อปปิ้ง
อืมเดี๋ยว
โอ้โห
โอ้ตับ
ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮาโรยหน้าต่างหากเพราะว่าเฮาต้องจงไว้โรยหน้า
อ่า ท็อปปิ้ง
อืม
เอาละพี่น้องเอ้ยนะใครกำลังจะกิน้ข้าว
โอ
อืม
เด้อมาเด้อ
ประมาณนี้
นี่ละ
หอมข้าวคั่ว
อืม เอา คิว ซี ตรวจสอบ
อ่ะ
อืมใครจะเป็นฝ่ายคิวซี
เฮ้ยหอมคักหอมแน่
น้องอ้อยเลย
อืมเอาน้องอ้อยน่ะมาเดี๋ยวถ่ายให้อืม
หอมเพียอ่ะน้องอ้อยนี่บ่
อืม
อืม
อืมอืมนี่นี่นี่พี่น้อง
เดี๋ยวละ
อ่ะน้องอ้อย อืม ครับเนี่ยพี่น้องเนี่ยวิธี วิธีคนบ้านทุ่ง
สุดสุดขาวเลยสิเปื้อนเลือด
เออ
อ้าวยอมรถ
อืมอันนั้นเลยสิ
โอ้โหโอ้โห
เอาที
อือหือ หน้าสวยๆอย่างเธอ
นี่ค่ะพี่น้องคะกิน ยังสกเล็ก
ซกเล็ก
ลูก
อ่าซกเล็กนะเลย
ก้อยเอ้ยยังกะนั่นละอันนั้นละตีจ้า
เนี่ยนาเล่เพื่อไว้ย่าน
อื
คนมากินเผ็ดเลยเพราะนาเล่ต้องมี
ม
อืม
ครับ
ฮะ
ผมอีกนิดนึง
อืมขออีกนิดนึงเอาถ่ายนิดนึงแล้วกันงั้นอ่ะ
ฝาเหลืองทำงาน
แต่เรื่องน้องมัน
ว่าเรื่องอีกแล้ว
อืม
อืม
ไม่ได้โฆษณานะ
จัดไป
อืมไม่ต้องโฆษณาอืมอืมอืมร้อยสามสิบบาทครับ
โดนสั่งแล้วคำสั่งมา อืม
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 เจ็บเจ็บเจ็บแล้ว
อ่ะเดี๋ยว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 
ขาดอันนี้บ่เนี่ยนะเนี่ยขาดปุ๋ยบ่
ปุ๋ยไม่ขาดแล้วนะ <laughs> ปุ๋ยพอดีละ
อืมใช่เลยครับ
เดี๋ยวหาหาพื้นที่ลงมานี่เดี๋ยวจะเอาเอาไว้นี่ก่อนเอา
ครับครับครับ
อ้าวขอบคุณค่ะ
เดี๋ยว
เดี๋ยวสร้างเหนือต่อครับ
อืม
พี่น้องมานี่ อืม ดูน่ากินไหมข้าวเหนียวมา
เด้อนะ
เรื่อง
ไปพะวงหลงเจ้า
หนึ่งสองสาม เอาละค่ะพูดนะ
นี่ดิบ
ยิ้ม
ก็มีสุกก็มีน้องอ้อยทีนี้
พูดนะคะเบิดไปแล้วโลหนึ่ง <laughs> แป๊บเดียวค่ะพี่น้องค่ะ
ว่า
โอ้
นั่นเลยยังก็ยังเมามันอยู่ก็ยังไอ้อำลำอยู่
บรรยากาศ กินเรื่อยๆดิ
แซ่บ
จงทองจงทองไปฐานนี่ในเด้อนะเลเด้อ
กินข้าวดูหนัง
กินหนังดิ <laughs> กินเขาวกับหนัง
กินข้าว
<laughs> เบื้องหนังกับกินเขาว
ที่หนังนี่มันอิ่มปานใดก็กินได้น้องอ้อย
อืมมันกินจ้า
พอจี้หนังนี่คันหนังแห้งสิจี้กินกับเขานี่เปียงเขาเด้อ
อืมนำไอ้ยำยำแล้วอูดดูดดูดเนาะอืม
เออ เปียงเขา
แต่แต่ตอนนี้ไม่ได้ขึ้นหยังแล้วตอน
เสียงเขา
คันแกงใส่ผักขี้เหล็กนี่อันเดียวนี่พอ
ตอนนี้มันแซ่บ
ค่ะ
เลยเด้
ก็กินไปตามแซ่บก่อนตอนนี้
อืมนี่ค่ะกับวันนี้ก็
อันนี้เขาเฮ็ดมายาวๆเด้เขามาตัดซื้อหน่อยเนาะ
จ้านี่ก็เป็นเมนูของลุงเด่นนะคะนะโอ้ย
ใหม่ๆอยู่ อ้าว
อันนี้เขาจะกิน
อืม
อืม
ชิ้นดาด
กินแบบสุก
ลาบคั่ว
กินดาดกินดาด
ลาบทั่วดาด
ลาบคั่วดาด
ดัด
<laughs> เอาไม่ดุน <laughs> ยายทันว่ายังก็หลับครัว
ลาบ
ลาบทั่วดาด
ดาด
ลาบคั่วดาด
เอา
ลาบเอามาดาด
แซ่บๆค่ะ
เอา
กินเป็นไปยาวๆ
คิดว่าสิแซ่บปานใดมันเนี่ย
เออสิแซ่บปานใดก็เค็ดอันนั้น
อืม
เฮ็ดโน่
ตัว
อืม
นอนตรงไหนเออ
นี่ได้เส้น
เบิดมือนะคะน้องวันนี้ก็ร่มก็เย็น
นี่ได้เส้น
อันนั้นได้ติด
สวยๆบรรยากาศ
เส้นอยู่
ไฟล่ะเนี่ย
สวนลุงเด่น
พี่ตอนนึงได้ไหม
เนี่ย
เออ
ดีแล้ว
คุณไว้ถึงเขียงนี่
เออ เออเอาไว้ก่อนเพราะว่ามันได้ออเดอร์มันเพียบ
อืม
ที่
อืมแต่ว่าจักดาดบ่ดาดละ
บ่ต้องหาน้ำจิ้มยากไหม
เรื่อยๆ
อืม
ใส่ตัวนี้เพียวๆนะ
อ๋อ
ลาบ
อันนี้ก็แซ่บค่ะ
น้อยเคยกินไหมซ่ากระทะ
ซ่ากระทะ <laughs> นี่ละมากินสวนลุงเด่นนี่ละจ้า
ซ่ากระทะครับแม่
อืม
อย่าให้มันสุกเกินนะเหมือนเรากินหมูกระทะเลย
อืมเอาพอเอาต้วยนี่จี
อืมเอาต้อยออกเลย
ติดแล้วติ
กินแล้ว
เห็นแล้ว
หม้อเขาหนาเดี๋ยว
อืม
ใช้เวลาแป๊บหนึ่ง
แสดงว่าย่ายังหิวอยู่ใจห่อนวัยรุ่นใจร้อน
ใส่
อันนี้อันนี้อาจจะไม่เข้าตาแล้วเลย มันสุกไป
<laughs> นาเลวะ
มันสุกไป
นาเลเอียงคางใส่แล้ว
คือว่าว่างใกล้
จักสูว่ากันเฮ็ดหยังตินาเลวะ
คือว่าว่างใกล้กันแด้หนังนั่นเหรอ
เออเอามาวางใกล้ซ่าแกจะสุกเลย
อืม
เดี๋ยวซ่าแล้วเลยจะสุก
วันนี้ม่านมันหลาย
โดนไอฮ้อนบ่ได้ได้เปียงเปียงเปียงนาเลวะ
วันนี้ลุงเด่นจัดใหญ่หลายสองสามเนาะเลยเอาของนาเล่มาซะดาดซะอันหนึง
อืม เพิ่นนะ
นี่โอ้อย่างนี้น่ากินน้อย
จัดไป
อืมเพิ่นนะคะโอ้ย
แบบบ้านมันสิ
อืม
แซ่
หอม
อ้วนน่ะ
บมามันสิหอมได้บาด
อืม
อืมหอม
ร้อนร้อน
ท่านใจดีเนาะ
ข้างเนาะ
อืมลาบ
โอ้นี่หอมหอมหอม
ลาบดาดเด้อพี่น้องเอ้ยบาดนี้
ลาบดาบ
ซาดาดซาดาด
ตับดาด
ตักใส่ถ้วยไป
อืมกินกินครั้งเลยอืมอร่อย
ดัด
มันห่อนติ
หวาน
อืม
อืมอร่อยนะเลย
ไก่ละ
อืม
แซ่บแซ่บ
งานตับนี่ครับ
อืม
โอ้หอมมันไม่ต้องหาน้ำจิ้มยาก
อืม
ไม่ต้องถามนาเรียนนาเรียนท่านใจอ่อนหรอก
เนี่ย
ยังไม่ใจอ่อนเลย
ใจแข็งดิใจแข็งดิ
อืม
ฮะก็กินเป็นไปยาวๆนะจ๊ะเนาะ
แล้วก็บ่เหนียวน้ำน้องเด่น
อืม
ทุกอย่างเรากินเลยไม่เหนียวอ่ะ
อื
แต่ถ้าสุกก็เหนียวเลยนะ
ม
อืมอร่อย นี่นี่ไข่วัวเอาไข่มาใส่ให้น้ำมันน้ำมันหน่อย อืมอร่อย
ขนาดกินหลายปานนี้ยายท่านก็บ่อ้วนเที่ยเนาะลุงเด่นยายท่านนะเลยนี่บ่พากันอ้วนกันจักคนเลย
หอมนั่นแหละ
อยู
มันมัน่ซ่อนรูปบ่
ช่วง ช่วงฮะ
ไม่ไปแล้วอยู่ออกกล้องไง
อืมกั้นหายใจเลยหนึ่งสองสามอึบติ
ทำแมวเนี่ย เงี้ยอะไรพดๆอยู่กั้นอะไร
เอาปิดคลิปเหรอน้องอ้อยโอ้ไม่ได้
ว่าแม่ลูกโป่งสวรรค์พุ่นละติจ้า
โอ้ย
อืมทางนี้ก็กินกันไปยาวๆ
ลาบดาดก็แซ่บแซ่บเด้อพี่น้องเอ้ยเฮ็ด
จ้า
เอากระทะแบบลุงเด่นมาดาด
อ่ะแซ่บไปแซ่บไป
แซ่บ
อืมใช่
กูได้แซ่บนี่ก็แซ่บไป
อืมนั่นเลยบ่สดแล้วนั่นเลยจะสดดิ ว่าแซ่บหลายจ้าเมนูนี่พุ่นนะ
นี่เอาเอาโอ้
พุ่นนะพุ่นนะ
นี่ไขมันวัวไขมันควายครับ
อืม
เช็ดเช็ดให้มัน
เฮ็ดเฮ็ดคือหมูกระทะเลยติเปลี่ยนจากมันควายเป็น พุ่นนะ
โอ้มันเลย
เฮ็ดคือจังถูถูบ้านเลย
นะ จัดไปจัดไปเว้ย
เอา ค่ะท่านนี้กสิยาวๆกันไปนะคะท่านผู้ชมค่ะกสิ
ผ่อนๆจักหน่อย
ขอไปแล้วเนาะจ้าเนาะอ่ะก็ขอบคุณ
จ้า
เอฟ ซี นะคะขอบคุณ
พอนี่
เอฟ ซีทุกท่านที่ติดตามน้องอ้อยหอยใหญ่ใส่โคกแล้วก็กับ
น้องอ้อยเพิ่งไปไหนนะเดี๋ยวจะถ่ายหนังกันนะ
คุณ ฮะ ค่ะจะรอดูหนังอยู่ มื้อนี้ก็ขอบคุณลุงเด่นนะจ้าเด้อ
คลิปต่อไปรอดูครับ
ต้องรอพบข้ามน้อยนึง
ขอบคุณ ขอบคุณนาเลขอบคุณยายท่านหลายๆจ้ามื้อนี้ก็
อืม
อร่อยอร่อยตามเคยนะคะไม่พลาด
ขอบคุณน้องอ้อยนะเดี๋ยวว่ากันนี่ก็ ขันขันมีเมนูนี่ถ้า ไม่เห็นน้องอ้อยมันก็เป็นแป้งๆอยู่นะ
เนาะ
ใช่
โรงเรียนเนาะ
เฮ้ยไว้แต่ว่าเห็นน้องอ้อยแต่ว่าเอิ้นน้องอ้อยน้องอ้อยก็เครียดพุ่นแล้ว
เออแป้ง
ซื้อเนื้อมาก็โทรหาน้องอ้อยน้องอ้อยมากินข้าวด้วยกันนะในบรรยากาศดีนะครับ
เออ จ้า อืม
อ่า
จ้าก็สนุกสนานกันไปเด้อจ้าเด้อกะขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะ
จ้า ครับขอบคุณหลายครับน้องอ้อยจ้าสวัสดี
ขอบคุณครับเด้
จ้าสวัสดีจ้า
อคอยติดตามน้องอ้อยหอยใหญ่ใส่ครกเด้อครับเด้อ
ค่ะ จ้า
แฟนคลับน้องอ้อยแฟนคลับลุงเด่นกันปานมากก็ยังทันอยู่เด้อจ้า
น้ำกันนะก้า จ้าไปแล้วค่ะ
ยังทันอยู่
มากินเนื้อกระซ่ากระทะ
บรรยากาศ ค่ะ
สิ้นดาดสิ้นดาด
จินดาจินดาดขอบคุณค่ะ